สวัสดีจ้าพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube แม่ใหญ่ไฝทุกๆคนค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ไฝสิไปเก็บเห็ด เป็นมื้อที่สามนะคะเป็นมื้อที่สามแต่กว่าสิออกจากบ้านได้ก็บ่ายแล้วค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าเห็ดสิยังบ่พี่น้องมาลุ้นนำกันค่ะออกจากบ้านก็บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคะมื้อนี้น้องป๊อบกี้ไปยกสะดุ้งค่ะไปผู้เดียวนะคะสู้ๆมาเบิ่งค่ะว่ายายไฝสิหาเห็ดสิได้บ่มื้อนี้นะคะอ้าวมาพ้อดอกแรกแหกหมานแล้วจ้าพี่น้อง ดอกบานอย่างดีเลยค่ะ นี่คือดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้นะคะ มื้อนี้ลืมมีดค่ะพี่น้อง ลืมเอามีดน้อยมานำอุ้ยดอกบานอย่างดีเลยพี่น้องเบิ่งดูค่ะ ดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เข้ามารอบบ่ายเนาะค่ะเนาะก็ ยังมีพอได้เล็มอยู่ค่ะ เพราะว่าผู้เพิ่นมารอบเช้าเพิ่นก็เก็บไปก่อนแล้ว มื้อนี้บ่ได้เอามีดมานำค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลืมมีด พี่น้อง พอได้เล็มอยู่ค่ะ จีใหญ่เติบอยู่ที่จะว่าเด้อนี่ ใหญ่เติบอยู่ เฮามาเก็บขี้เก่าเพิ่นเฮาก็ เอาไปซ้ำนี่ล่ะค่ะบ่ได้มาแต่เช้า นี่ค่ะเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่คะ สวยเนาะ ซ้ำนี่คันเอาไปแกงมันก็ยำพุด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 แซ่บค่ะ นี่พี่น้องสวยบ่ สวยบ่ค่ะ อืม เป็น เด็ด เด็ดขาไว้ มื้อนี้อวบอ้วนค่ะ จ้ะพี่น้อง อืมเพิ่นมีครู เพิ่นมีครูเบิ่งดูค่ะงามบ่พี่น้องว่า เดี๋ยวเด็ดเด็ดดอกน้อยไว้ โอ้ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งคู่นี้ค่ะสวยๆค่ะ ดูคู่นี้นะคะ เขาอยู่กันเป็นคู่ สวยมากเลยนี่ค่ะ เด็ดขาเพิ่นไว้จักหน่อยก่อนบ่ได้เอามีดมานำ เบิ่งดูมางามแต่พี่น้อง เบิ่งดู เด็ดเอา วันนี้ลืมมีด เบิ่งดูค่ะ นี่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่โค่นเหงาใหญ่เลยเบิ่งดู ดอกใหญ่ ว้าวไอ้เต้าไอ้เจ้าเต้า <laughs> ดอกใหญ่สวยมากเลยดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ดอกบานค่ะ ดอกนี้บานสวยคุณ สวยบ่พี่น้องว่า อวบเลยค่ะ พี่น้องดอกนี้ก็สวยค่ะ ดอกนี้ก็สวยเบิ่งดูเพิ่นบานแล้ว เกือบบ่ลงมาพ้อเพิ่นเนาะนี่เนาะ ดอกน้อยก็มีเบิ่งดูค่ะพี่น้อง อยู่ติดไหนาพอดีค่ะแล้วเบิ่งป่าเขาดูสมางามแท้ ดอกบาน นี่ดอกหนึ่งค่ะเพิ่นมีคู่ค่ะ เพิ่นเกิดมามีคู่ นี่ นะคะบ่ได้เอามีดมากะเด็ดปั๊บนี่ค่ะ เด็ดปั๊บไว้เพราะว่า มือหนึ่งถือโทรศัพท์ <laughs> มาสายๆก็สิได้แกงอยู่พี่น้อง โอ้อีกามาฮ้องโคบๆอยู่แท้น้อ ดอกน้อยเพิ่นบ่เอาเพียเพียพี่น้องเบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูค่ะกีสวยเอาอยู่ดอกเนาะ เอาอยู่ค่ะกีซ้ำนี่เอาอยู่แล้วเบิ่งดอกน้อยเต็มเลยพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้บ่ได้เอามีดมาตัดขาเพิ่น พุ่นน่ะค่ะ สวยบ่พี่น้องว่า เจออีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็อวบสวยค่ะเบิ่งดู อวบอันสวยงามแล้วก็สมาเกิดขึ้นหลายแต่ละเบิ่งแน่ เป็นปุ่มเป็นงวนอยู่ เห็ดเบื่อดินี่ นี่ก็สวยค่ะเบิ่งดู อยู่ใกล้ๆน้ำเลย โอ้ยเงา เบิ่งค่ะพี่น้องงามบ่คะ สวยงามมากเลย ว่ามันมีสองดอกไปอันนี้ดอกอย่างนี้อ๋ออันนี้เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ ดอกนี้สวย จุ่มนี่มีกีน้อยพร้อมค่ะพี่น้อง กีน้อยอ๋อพี่กีน้อยสองดอกนี่บ่เอานะคะแต่ดอกนี้เพราะเพราะเอาอยู่นี่ดอกนี้สวย นี่ค่ะ พุ่นน่ะ ตีนใหญ่ นี่ดอกหนึ่งเพี่ย พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดู โอ้ยสองดอกพุ่นตัวนี้ ข่อยก็ตาบ่ดีเนาะ สองดอกติดขึ้นมานำกัน สวยบ่คะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ที่เป็นแปลนหนึ่งพี่น้องเบิ่งดูค่ะ ที่เป็นแปลนหนึ่งแล้วเบิ่ง หักขาไว้ก่อน พี่น้องได้อีกแล้ว ดอกพอดีพอดี พองามๆนะคะพี่น้องนี่ ค่ะพี่น้องมื้อนี้มันยายไฝกับมาลุยป่าผู้เดียวนะคะ มาเก็บเห็ดผู้เดียวก็ได้เติบหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้องได้แกงอยู่ ได้แกงอยู่ค่ะ ได้แกงอยู่สิไปต้ม สิไปต้มไว้ต้มใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ยามมื้อรุ่นมาเก็บได้อีกก็ไปต้มเพราะว่ามันกินสองมื้อแล้วเด้ กินสองมื้อแล้วมื้อแรกแกงมื้อที่สองก้อย มื้อนี้สิเก็บใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็สิมาเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆ แช่ช่องฟรีซไว้มื้อใดอยากค่อยสิออกมาเฮ็ดกินมื้ออื่นนี่อาจสิเป็นเมนูแกงขี้เหล็กเด้อค่ะเด้อ อาจจะไปออกป่าไปนาพ่อไทยไปหาเก็บผักขี้เหล็กก็ได้ มาแกงใส่หนังเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเมื่อยแล้วค่ะ เมื่อยแล้วกลับก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อมื้อนี้มาผู้เดียวน้องป๊อบกี้ไปอั่นยกสะดุ้ง บ๊ายบาย